วันที่1วันที่2ก็ค่อยมาก็ได้นะหรือว่าเราจะชวนคนในครอบครัว นะผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองแล้วนะครับ อาจารย์พรโยม นำ
ไว้พรทุกองค์เถิด เราจะมีธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางพระเจ้าสอน จุดธูปดอกที่สองเราจะมีความบริสุทธิ์สะอาด
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไป วัดป่าโนนกุดหล่มนะครับซึ่งในช่วงนี้ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2568 ที่วัดป่าโนนกุดหล่มมี การทำบุญนะครับมีงานปริวาสกรรมนะครับทำบุญ ใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของ การทำบุญหรือว่างานปริวาสกรรมที่วัดป่าโนนกุดหล่ม ตำบลโพนเฝา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านโพนเฝาแล้วนะครับ ผมขับรถมาจากเมืองศรีสะเกษนะครับ ออกจากเมืองศรีสะเกษมาก็น่าจะประมาณสัก10 กิโลเมตรได้นะครับ วัดป่าโนนกุดหล่ม นี่ครับป้าย บ้านโพนเฝา ตอนนี้ถึงบ้านโพนเฝาแล้วนะครับ ทางไปวัดป่าโนนกุดหล่มบ้านโนนสัง ตำบลโพนเฝาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ที่มีพระอาจารย์ราวีจารุธัมโมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านโนนสังแล้วนะครับซึ่ง บ้านโนนสังเป็นที่ตั้งของวัดป่าโนนกุดหล่มนะครับนี่ครับยินดีต้อนรับ สู่บ้านโนนสังหมู่ที่ 9 ตำบลโพนเฝา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเลยหมู่บ้านออกไปก็จะเป็นวัดป่านะครับ นี่คือเส้นทางไปยัง วัดป่าโนนกุดหล่มนะครับ ซึ่งพิกัดของวัดนะครับก็อยู่ที่บ้านโนนสัง ตำบลโพนขวาว อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านโนนสังแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของบ้านโนนสัง ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้า ไปยังวัดป่าโนนกุดหล่มครับ โอ้ปลูกแตงโมเยอะเลยครับตรงนี้ เกษตรกร ปลูกแตงโมนะครับ เมื่อมาถึงบริเวณสามแยกตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ป้ายวัดป่าโนนกุดหล่มแล้วก็ลูกศรเลี้ยวซ้ายมา สะดวกนะครับสะดวกสบายหาง่ายนะครับมีป้ายบอกตลอดเส้นทางครับนี่วัดป่าโนนกุดหล่ม เมื่อมาถึงแยกนี้ก็ให้เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ตามป้าย วัดป่าโนนกุดหล่ม ก่อนถึงวัดก็จะเป็นป่ายางนะครับ เป็นสวนยางพาราของชาวบ้านนั่นเองนะครับก่อนที่จะถึงวัด และตอนนี้ผมก็มาถึงวัดป่าโนนกุดหล่มแล้วนะครับนี่ครับมีป้าย วัดป่าโนนกุดหล่ม 92 หมู่ที่ 9 ตำบลโพนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดศรีสะเกษปีพ.ศ. 2552 นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของวัดป่าโนนกุดหล่มครับ เป็นบรรยากาศที่ พ่อขาวแม่ขาวชาวบ้านก็มาร่วมกันทำบุญเยอะทีเดียวครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าวัดนะครับซึ่งเห็นมีรถคันนี้ เป็นรถประจำทางอุดรธานีวังสามหมอนะครับมาทำบุญที่วัดป่าโนนกุดหล่มนะครับมาไกลทีเดียว นี่ก็เป็นบริเวณหน้าวัดป่าโนนกุดหล่มนะครับซึ่ง มีผู้คนมาทำบุญกันเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีร้าน ขายของก็มาแล้วนะครับมาขายของเช่นกัน มีรถยนต์นะครับข้ามมาจากฝั่งประเทศลาวมาทำบุญด้วยนะครับ ป้ายทะเบียน จากประเทศลาวนะครับ เป็นรถป้ายทะเบียนมาจากสวรรณเขตนะครับมาทำบุญที่วัดป่าโนนกุดหล่มนะครับก็ สาธุบุญด้วยนะครับ ทางวัดจะบอกเลยนะครับวันนี้จอดรถนอกบริเวณวัดเดอร์เพิ่นว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ นี่ครับวัดป่าโนนกุดหล่มนะครับซึ่งวันนี้ ก็ยังคงมีงานปริวาสกรรมอยู่นะครับที่วัดป่า โนนกุดหล่มครับ บรรยากาศของวัดนี้ ร่มรื่นมากๆนะครับเมื่อเข้ามาในบริเวณวัดนะครับต้นไม้เยอะจริงๆครับ
ช่วงๆนะคะเรามีสัลเลขธรรมนะคะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยใช้สำหรับจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมพิเศษนะคะของวัดป่าโนนกุดหล่ม
นี่ก็เป็นโรงทานนะครับ โรงทานที่วัดป่าโนนกุดหล่มครับ
การจัดอาสนะการวางหนังสือสวดมนต์ ที่พระใหม่ก็มา การฝึก แต่พระใหม่ จะต้องสวดมนต์ ไม่ได้รับความ นะครับที่ ถ้าที่ เป็นลูกทุกคนก็จะ
เดี๋ยวเรา
นำพา
ไปชมบรรยากาศของบริเวณ
ลูกปฏิบัติตามแบบของท่าน ตามแบบของครูบาอาจารย์
งานปริวาสกรรมนะครับของวัดป่าโนนกุดหล่ม
แล้ว ข้อวัดข้อปฏิบัติของ คณะสงฆ์จะมีลูกศิษย์
ตำบลโพนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ที่ เอาแบบอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเรา มันก็จะงดงามครับ มันจะงดงามเลย ญาติโยมทุกคนอย่างนี้ เราก็จะมารู้สึกว่า บอกลูกบอกหลานบอกคนในครอบครัวของเรา นะเพื่อจะได้มีความสุขในครอบครัวนั่นแหละเบื้องต้น นะแล้วก็ลูกหลานก็จะได้เป็นคนเก่งคนดี นะของสังคมของประเทศชาติจะได้นะโตขึ้นมาเพื่อได้จะได้นะบำรุงพระพุทธศาสนาค้ำจุนพระพุทธศาสนา ครับญาติโยมนะครับหรือว่าคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับมีความประสงค์จะ เข้าร่วมโครงการ วัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดา นะครับก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับลงชื่อได้นะครับหลังจากที่ลงจากโบสถ์ก็ได้นะครับหรือว่าตอนเย็นก็ได้นะครับถ้าทางในช่วงบ่ายนะตามที่นะท่านพระอาจารย์ได้ปรารภไว้นะครับไปที่พระธาตุบางกูแล้วก็นะ เดินกลับมานะครับที่วัดป่าโนนกุดหล่มที่พระมหาสถุ 3 ปีนะครับใช้ระยะเวลาไม่น่าจะเกิน10 วันตามที่ ท่านอาจารย์สมจิตท่านได้ดูเส้นทางไว้นะครับแล้วก็ญาติโยมเนาะผู้ใดว่างนะก็เรียนเชิญเจริญพรนะหรือว่าอยากจะกลับไปบ้านก่อนนะไปหาพ่อใหญ่ก่อนนะไปคุยไปต่อรองกับพ่อใหญ่ อีกจะข้าวก่อนไปอยู่กับพ่อใหญ่ก่อนสัก 3-4 หมื่น นะเพราะต้นเดือนนะวันที่1วันที่2ก็ค่อยมาก็ได้
สาธุ
นะหรือว่าเรา
พระอาจารย์ตราวิ
จะชวนคนในครอบครัว
จารุธรรมโมเดินไปแล้วนะ
นะวันไหนที่มีโอกาสที่โครงการนะครับวัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดา นะซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ใหญ่ ได้เดินผ่านไปแถวแถวเขตอำเภอของเราในเขตตำบลของเราเราก็ชวนกันเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนในครอบครัวนะนำภัตตาหารตามกำลังศรัทธาของเรานั่นแหละนะข้าวเม็ดหักผักเส้นน้อย มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแก่คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติธรรม นะผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ในโครงการนี้เนาะนะเราก็จะได้มีบุญเพิ่มมากขึ้นได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกหลานเพิ่มมากขึ้น นะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ก็ นะครับมาถึงแล้วนะครับ อาจารย์พรโยม นำ จุดธูปเทียน
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นค่ะ จุดเทียนเล่มที่หนึ่ง เราจะมีธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต จุดเทียนเล่มที่สองเราจะมีระเบียบวินัยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต จุดธูปดอกที่หนึ่งเราจะมีปัญญาดับกิเลสเหมือนดังพระพุทธเจ้าสอน จุดธูปดอกที่สองเราจะมีความบริสุทธิ์สะอาดซื่อตรงเหมือนดังพระพุทธเจ้าสอน จุดธูปดอกที่สามเราจะมีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนดังพระพุทธเจ้าสอน ลำดับต่อไปเราจะได้กล่าวคำบูชา กล่าวคำถวายดอกไม้ไหว้พระ สมาทานศีลแล้วก็ถวายทานตามลำดับ เตรียม พร้อมเพรียงแล้วกราบ กราบ กราบ ท่านที่มีพานดอกไม้ยกพานดอกไม้ขึ้นนะคะแล้วกล่าวคำบูชาดอกไม้พร้อมกันค่ะ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา เรียงเป็นทานไว้พรทุกองค์ เถิด ขอเชิญ